เพื่อนซี้ต่างวัย อี พี สองแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาตะลุยกินกันนะคะทุกคน
ตุ๊กตุ๊กเหรอ
เราไม่ได้ไปคันนี้
เราไปตุ๊กตุ๊กเหรอ
แต่เราจะไปตุ๊กตุ๊ก <laughs> ตอนนี้นะคะนั่งมาได้สักพักหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าหาทำมาก แบบนี้นะคะทุกคนดูค่ะหนึ่งสองสาม
บอบ
บับเขาให้จากนั้นทำไงต่อคะ
ตี
โอ้โห
อืม
ปู
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องตักให้หมดสุธีโบทำเองได้ไม่ต้องสุธีไม่ต้องไม่เป็นไรสุธีจริง
เป็นอะไร
เพื่อนซี้ต่างวัยเย้ ทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่เพื่อนซี้ต่างวัย อี พี สองแล้วนะคะในวันนี้เนี่ยเราก็มีเกสพิเศษเหมือนเดิมนะคะเขาจะอยู่ต่อ อะอะ เขาจะมาในอีก ห้า ถึงได้แล้ว นี่ วันนี้ก็คือเดี๋ยวสุธีเนี่ยจะมาร่วมกินกับเราด้วยก็คือวันนี้เป็นเพื่อนซี้ต่างวัยใช่ไหมแต่ว่าเราจะมาตะลุยกินคือปกติเราจะไปตลาดน้ำใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาตะลุยกินกันนะคะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันว่าวันนี้เราจะไปตะลุยกินกันที่ไหนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเอารถเธอไปใช่ไหม
ใช่
เออเดี๋ยวสุธีจะทำหน้าที่ในการขับรถให้เราด้วยในวันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวน้องๆทีมงานเนี่ยก็จะไปอีกคันหนึ่งไฮ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันค่ะ สุธีสตาร์ทรถเหรอ
สตาร์ทแล้วเดี๋ยวมันร้อนไป
อ่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะแม่มาเดี๋ยววันนี้นะคะเราทุกคนจะไปตะลุยกินกันนะคะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
เอ้ยสุธีตื่นเต้น
เคลียร์รถยัง
เคลียร์แล้วครับเคลียร์แล้วครับ
โอเคแล้วนะ
แต่วันนี้สุธีคิดว่าเราจะไปรถคันไหน
ไปคันนี้ครับ
อ้า
หรือโบชอบแกล้งคน
สุธีเห็นคันนู้นไหม
จริงเหรอ จริงเหรอตุ๊กตุ๊กเหรอ
เราไม่ได้ไปคันนี้
ใช่
เราไปตุ๊กตุ๊กเหรอ
แต่เราจะไปตุ๊กตุ๊ก เป็นการรับน้องนะคะเดี๋ยวไปเลยพี่ปะ ปาสุธี
เดี๋ยวปิดปิดก่อน
ปิด
เขาอุตส่าห์สตาร์ทไว้ดูเพื่อความเย็น
ไม่คือความจริงอะรถตุ๊กตุ๊กอะมาที่หน้าบ้านตั้งแต่เช้าแล้วโบเปิดม่านมาแล้วโบก็เลยปิดแล้วก็เลยบอกลุงน้อยว่าลุงน้อยปิดม่านให้หมด
คือแบบอยากให้สุธีแบบเซอร์ไพรส์ไงเซอร์ไพรส์ไปนั่งรถตุ๊กๆ ไปแล้วสุธีคิดไหมว่าจะต้องมาทำอะไรแบบนี้ เรากำลังจะนั่งตุ๊กๆออกจากหมู่บ้านนะคะเพื่อที่จะไปตะลุยกินกันแล้วนะคะเป็นไงแม่ ตื่นเต้นนะ เอาจริงแล้วรถตุ๊กๆอะเป็นรถที่โบชอบมากๆตั้งแต่วัยเด็กคือไม่ว่าจะแบบไปไหนอะชอบนั่งตุ๊กๆลุงน้อยชอบไหม
ชอบมากไม่ได้นั่งหลายปีแล้วอ่ะ
ชอบ ไม่ได้นั่งหลายปีแล้วเห็นไหมสุธีเป็นไงบ้าง
เยี่ยมมากครับผม
เยี่ยม จะบอกว่าไม่ใช่แค่รถเรานะคะทีมงานก็ต้องนั่งตุ๊กๆด้วยนะคะโบทำอะไรทุกคนก็ต้องทำแบบนั้นใช่ไหมใช่ค่ะเออ
ใช่ครับ
กล้องใหม่กล้องเก่า ฮะ
ตอนนี้นะคะนั่งมาได้สักพักหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าหาทำมากเพราะว่ารถปกติใช่ปะนั่งอ่ะก็ไม่ถึงไม่ไม่คิดว่านานอ่ะแต่ว่าพอเป็นรถตุกๆอ่ะลมมันตีหน้าตลอดอ่ะโอ้โหนานนะแล้ววันนี้คือทั่วราชอาณาจักรเลยนะเราไปกินกันสามร้านเป็นยังไงลุงเราชอบไหม
ผมเสียว่ะ
ผมเสียเลย คุณสุธีรู้สึกไงคะตอนนี้
ชิวๆครับ
ชิลๆคุณสุธีชิลๆแม่เป็นไงบ้าง
ก็ยังได้อยู่
ยังได้อยู่ โอ้ และใน
วัน
วันนี้เธอนั้นจงอย่ายืนร่วมด้วยช่วยกันดีๆสุธีไปปกติอะคือเราชอบนั่งรถตุกๆเพราะว่าอะไรนั่งแป๊บเดียวได้นั่งแป๊บเดียวอะไรที่มันแป๊บๆเราจะชอบเสมอแต่พอพอมันนานๆเนี่ยเราเริ่มรู้สึกจะอ้วกแล้วเป็นไงสุธีเป็นไงบ้างฮะ
นี้
ดมยากัน
กับการทำงานร่วมกันวันแรกวันนี้
ชิวๆครับ
ชิวๆครับ ลุงน้อยเป็นเหน็บชาก็คือที่เนี่ยคือที่แรกคือเราอยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะเราเข้ามาในกรุงใช่ไหมเราจะกินอะไรไปไม่ได้นอกจากกระเพรากะเพราเราจะพาทุกคนไปกินกะเพรากันค่ะไปเจอที่ร้านค่ะ
น้ำยา
และในตอนนี้ แทมทะละแลมแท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 มเดินมาตรงนี้ค่ะเราได้ถึงร้านแรกกันแล้วนั่นก็คือเราไปกินอะไรไปไม่ได้นอกจากอะไรแม่
กะเพราเนื้อกะเพราหมูกะเพราข้าวเหนียว
ช่วยเข้ามาอีกนิดนึง <laughs> ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Easy Muddy เอาจริงโบเคยไปถ่ายคลิปไอ้นี่ด้วยเช้านี้แม่ทำอะไรอะ ใช่นี่เคยมาถ่ายแล้วมันอร่อยมากจนเราจะต้องพาสุธีและครอบครัวของเรามาอีกรอบหนึ่งลุงน้อยเคยกินกะเพราจานละเท่าไหร่
สามสิบห้า
สามสิบห้าเดี๋ยวเคยเห็นกะเพราจานละสองสามร้อยป่ะ
ไม่เคย
เดี๋ยวเราเจอกันที่ร้านนี้จะบอกว่า
สุดยอด
สุดยอดแบบ
เอาติดมันหน่อย
ป้าเดี๋ยวเราไปดูรักไอไปดูเมนูกันว่าเราจะสั่งจานที่แพงที่สุดในร้านนี้เลยสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ไม่เดี๋ยวจะสุธีเห็นแล้วเหรอ
เห็นอะไรเธอ
เห็นราคายังเนี่ย ให้ลุงน้อยทายดีกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลุงน้อยให้ทายว่ากระเพราที่แพงที่สุดในร้านนี้ราคาเท่าไหร่
แปดสิบสาม
แปดสิบสามบาท
หวยออกเมื่อวาน
สุธีเห็นหรือยังเห็นราคายัง
เห็นแล้ว
อ่ะเท่าไหร่
แปดเก้าเก้า
เออ เราจะสั่งมาค่ะทุกคนเราจะมาดูว่ามันจะเป็นอย่างไร
ข้าวผัดกระเพราเนื้อคั่วและเนื้อวากิว เอ โฟร์ กับข้าวผัดแจ่วงั้นเอาข้าวกะเพราค่ะ
แล้วก็ขอสั่งแบบ easy นิดนึงก็คือข้าวผัดกระเพราเนื้อคั่วและเนื้อสไลด์ค่ะ มื้อบ่ายๆแบบนี้นะคะทุกคนยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะมาหาอะไรแซ่บๆเผ็ดๆท้าทายความร้อนกันหน่อยดีกว่าเริ่มต้นกันที่ร้านแรกกันเลย และตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Easy Buddy ปรบมือค่ะ คุณสุธีตื่นเต้นไหมคะไม่ต้องเกรงนะคะ
ตื่นเต้นครับ
ไม่ต้องเกรงนะคะในวันนี้
สุธีบอกตื่นเต้นครับ
เราจะมาเปิดกันด้วยอันนี้ก่อนคืออันนี้คือแบบคือโคตรอร่อยทุกคนจริงๆ ไป
น้อย
ให้นกน้อยได้บอกบินกินก่อนเออสุธีหยิบแล้วจิ้มเลย กินเข้าไปเลย นี่ระวัง
เอาอย่าเอามือเลอะอ่ะสุธีอย่ามือเลอะ
เป็นไง ดูหน้าลุงหน่อยลุงน้อยจะร้องไห้ทุกคน
อ่ะไป
เฮ้ยคือมันโคตรอร่อยจริงๆอันเนี้ยออเดิร์ฟอันเนี้ยคือแบบที่สุดแล้วอะ
หอมมาก
อืม
น้ำจิ้มก็อร่อย
อืม
อือโอ้โห รสชาติเป็นไงสุธีเราบรรยาย
มันหอมมากตอนเคี้ยวเข้าไปแล้วมันหอมหอมเห็ด
หอมอะไร
เห็ดทัฟเฟิล
มันคือ มันคือน้ำมันเห็ดทัฟเฟิลอ่ะลุงน้อยบรรยายหลังจากที่เราเป็น food blogger มานานแล้ว
หอมกระทะ
ไอ้ที่เขาหมักเข้าไปเนี่ยไส้มันอะมันหอมเห็ดหอมวอฟเฟอร์รวมๆกันแล้ว
มีเสน่ห์
อร่อย
เอามีเสน่ห์
รวมๆกันแล้วหอมกระทะมากเลยอะ
เออ
อร่อยมากจานแรกของแม่ก่อนให้แม่ลองกินแม่ต้องบีบมะนาวก่อนไหมคะอันนี้เป็นอะไรแจ่ว
อย่าบอง
กระเพรา
กะลาเพรา
ข้าวเหนียวเหรอ
ไม่ของแม่เป็นแจ่ว
มาชิมก่อนนะเว้น
ได้
อันนี้คือข้าวเหนียวหรือข้าวเนี่ย
แม่กินเถอะ ทุกคนรออยู่แม่ มากินกันจ้ามากินกันจ้า
อืม
โอ้โห แม่ต้องทำอย่างนี้ต้องตีไข่ก่อน
ยังไม่ตีเดี๋ยวมันแตก
แบบนี้นะคะทุกคนดูค่ะหนึ่งสองสาม
บับ
บับเขาให้จากนั้นทำไงต่อคะ
ตี
โอ้โห โอ้โหอ่ะให้ลุงน้อยก่อนสุธีตักให้ลุงน้อยหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไรพี่
จะบอกว่าข้าวที่ร้านเนี้ยคือแบบเป็นเอกลักษณ์มากๆมากๆถึงมากๆที่สุดร้านบัดดี้อ่ะคือมีหลายสาขามากๆเลยนะทุกคนถ้าเกิดว่าใครไม่อยากที่จะไปกินที่ร้านอ่ะสามารถสั่ง Grab Food ได้นะคะ
กะเพรานิดนึง
สุธีจบจบรายการแล้ว
นิดนึง
นี่จะบอกว่าเขามีท็อปปิ้งเรา add อันนี้มาด้วยสุธีกินยัง
ยังเลย
อ่ะสุธีคำนี้ ขอมอบให้แขกรับเชิญของเรานี่ต้องมีข้าวโพดด้วย
นี่ครับเพื่อน
อุ้ย
ฮะ
นี่นี่ครับเพื่อนๆ กินเลยครับ
เอานะ อืม
ปู อร่อยเพราะว่า
หอมกระทะ
โอเคค่ะ
อย่ามาเลียนแบบเรานะ
นึกว่าคนนั่งข้างๆนึกว่าคนนั่งข้างๆ
แบบเรานะ
อื
ปากมันเล็กไปหน่อย
ม
มาเลย
เต็มปากเต็มคำ
มาเลยวางตรงนี้เลย
ครับ
ตรงนี้เลยเบาเรานี่นี่
โอเคครับ
หางกันเลย
คือข้าวโพดอะมันหวาน
ไป
แล้วมันหอมน้ำตาลแล้วมันตัดกับ
ต้องใส่ตัวนี้ด้วย
ตัดกับกะเพรา
พริกกับ
รายการนี้คือมีผู้ดำเนินรายการแค่คนเดียวนะที่เหลือมากิน
ลุงน้อยใส่ข้าวโพดด้วยเหรอ
ก็โบบอกแล้วไม่พูดแล้วนะ
จะไปแล้ว
อันนี้จริงจังมากอันนี้คือ signature ของเขา
อันนี้เนื้อปะ
เนื้อ
ไปแล้ว
มากินแค่จานเดียวใช่ไหม
ชนกัน ปึ๊บ
ไป
คุ้มมาก
อื
เอาว่าเอาหมูวะ
ม
ไม่เอา
อืม
ไหน
กลิ่นกะเพรามันเตะจมูกปุ้ง
ครับผม
เขาเข้าใจคำว่าอัดคลิปปะไม่ได้มาคุยกันสองคน
อืม
อันนี้คือคุยกันสองคน
สองคนเนาะ
เอาบรรยายไง
อืม โหทุกอย่างคือเขาคิดมาแล้วว่ามันลงตัวมากๆเลยอะเป็นไงฮะ
อร่อย
ลุงน้อยเป็นไงบ้าง
อร่อยมากครับ
หอมกระทะ
อันนี้จะเป็นเนื้อหมักของเขาแบบที่เป็นสูตรของเขาเลยนะ
อืม
อันนี้เป็น signature ของเขาโคตรอร่อย
โอ้น้ำพริกน้ำปลา
ร้านหน้าห้ามให้นั่งด้วยกันนะสองคนเนี้ย
แมว
อืม
เป็นไงสุธี
อร่อยมาก
สุดๆจริงๆอ่ะ โอ้โห
ข้าวโพดเขาไม่ได้มาเผาเลยอ่ะ
ฮะ
เขาผ่านวิธีวิธีมาเยอะแยะเลยที
ครับผมอืม
ฮะ เนี่ย
นึกว่าคุยด้วย
<laughs>
ทุกคนดู
อืม
ลงไว้มาเนื้อมา
เอาข้าวโพดใส่
เพราะว่าข้าวเหมือนกันหมดเลยต่างกันแค่วัตถุดิบตรงเนี้ยโอ้โหนี่คือเขาย่างแบบมีเดียมเลยนะแม่ลองชิมปะ
เอา อื้อหือ
เป็นยัง
กินแล้ว
อืม
นุ่ม
นุ่มมาก <laughs>
เนื้อโคตรดีเนื้อไม่เหนียวด้วยแล้วต่อจากนี้คือจานละแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทไปโอ้โห
อืม
โซโล่กันเลยนะ
เอาเลย
อือหือ
อืมอืม
อือหือคือเนื้อมันแทรกมันแล้วมันหอมมากอันนี้คือปกติก็ไม่ยุ่งกับใครอยู่แล้วอะแล้วสองคนนี้ยิ่งมาคุยกันเองอีกอะเหงามากตอนเนี้ยอือหืออือหืออร่อยมากเลยนี่คือมันอร่อยมากอะ
มาก
มันเข้าไปหมดเลยอะข้าวโพดไข่ข้าวเนื้อ
ในตอนนี้เราจะให้สุธีเป็นคนจดหอยแครงลวกไส้ย่าง เฮ้ยแหนมกระดูกหมูอ่อนทอด เอาหนึ่งแหนมกระดูกหมูอ่อนทอด คือร้านนี้จะบอกว่าแซ่บอีหลีมากๆเลยนะ เพราะว่าเคยไปกินสาขาแถวบ้าน A lot of menu จริงอะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูอาหารที่เราสั่งกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วจะอร่อยขนาดไหน ไปดูกันเลย
กินกันเลย
เราก็เหลือแค่
<laughs>
อ่ะลุงน้อยมาแม่มา
มาแล้วครับ
สุธีมา อันนี้เป็นส้มตำปลาร้านะคะจะบอกว่าแซ่บวันคือมีหลายสาขามาก
ข้าวต้มร้อนๆนะ
ข้าวต้มเหรอน้อย
อีกแล้วนะ
คือข้าวต้มนะ
ครับ
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวโบจะจับสุธีแยกกับลุงน้อยในร้านถิงถิงให้สุธีนั่งกับแม่
อืม
หืมหืมเผ็ดมาก
จี๊ดจ๊าด
ใครไม่กินเผ็ดต้องบอกเขานะ
อือหือ
อื้อหือ
อืมมาดับเผ็ดด้วยตำข้าวโพดมา ลุงน้อยมา
โอ้โห
แม่
ข้าวโพดต้ม
ข้าวโพดแล้ว
ตำข้าวโพด
เผ็ด เผ็ดป่ะ
ยังไม่ได้กินเลยอันมา
อืม
อืมมีถั่วด้วย
ตำข้าวโพดโคตรอร่อยคือตำข้าวโพดเขาจะใส่ถั่วลิสงเยอะมาก
มันมันกรุบกรุบ
ใช่ อืม
ไปในเหงือก
อืมต่อไปอันนี้คือของโปรดแม่สืบเนื่องจากคลิปร้านป้าตุ๋มอะหมูพวงอะแม่ก็เลยชอบกินอันนี้มากเป็นเขาเรียกว่าแหนมหมู สุธีตักเลย ลุงน้อยไหวไหม
ไหว
โห
นี่ทำไง
โอ้โห
แหนมหมู
โหแหนมเขาแบบหอมอะไม่เปรี้ยวมาก
อันนี้ อันนี้สละโสดให้
<laughs> สลัดโซดนะฮะ
เออ
ไม่ได้มากินข้าวครอบครัวนะเนี่ยอันนี้
อือหือ
อันนี้คืออะไรสุธีอ่ะบรรยายสุธี
อันนี้คือยำหอยนางรมครับ
ปกติชอบกินหอยนางรมไหม
ชอบกินครับ
โอเคค่ะ เล่นเยอะไม่ได้เดี๋ยวน่าเกลียดถ้าเป็นเฮียนี่โดนแล้ว
<laughs>
แน่
ไป
ยำหอยนางรม
แซ่บอ่ะคือร้านนี้ไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าเขามีชื่อเสียงอยู่แล้วแต่ว่าทุกคนรู้จักเนาะแซ่บวันอะไรก็รู้จัก
อือหือ
อร่อยอ่ะ ได้เวลาของยำปลาดุกฟูสุธีมา สุธีต้องสาธิตเลยยำปลาดุกฟูต้องกินไงคะสุธี
ต้องกินแบบนี้นะครับ นี้
แล้วไงต่อครับ
จุ่ม
แล้วก็ตักมานิดนึง
โอ้โห
คิดเหมือนกัน
หืม
สิ่งที่โบคิดคืออะไรปะ
อ๋อ
อย่างนี้ครับ
ครับ
แล้วตักแบ่ง
อ๋อครับ
แม่ชอบมากสุธีเอาเร็วๆสุธีให้แม่เร็วทำไงก็ได้ให้แม่รักสุธีเร็ว
ไม่ทำก็รักอยู่
โอ้ยรักใคร
รักโบรักบิวรักแจ้
เอ
นี่ครับหมา
อ
รักโชเก
บิวกับแจ้เหมือนกัน
บาสก่อน
ไม่เฮียบาสแม่ก็รักแต่ว่า
เราเราจะมีคนหนึ่งในใจที่เราไม่ค่อยกล้าบอกรักเข้าใจปะ
ยิ่งไม่บอกรักยิ่งแปลว่ารักเข้าใจใช่ปะไม่คือแบบเป็นแบบถ้าเกิดว่าเรารักเขาจริงๆเราจะเขินที่จะพูดใช่ปะแม่
เอาถ้วยไปนี่
ครับ
อย่านะอย่าปูนะแม่รักลุงน้อยปะ
รักหมดอะ
เออลุงน้อยรักแม่ไหม
รักหมดแหละ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องตักให้หมดสุธีโบทำเองได้ไม่ต้องสุธีไม่ต้องอุ้ยไม่เป็นไรสุธีจริงๆ
เป็นอะไร
เป็นไงบ้างรู้จักสุธีมารู้สึกไง
โอเค
โอเคคืออะไรเอาแบบเหมือนสุธีไม่อยู่ตรงนี้
ก็โอเคนิสัยก็ดีช่วยชอบช่วยเหลือ
อ่ะลุงน้อยลุงน้อยรู้สึกไง
ฮะ
มีเพื่อนใหม่มาเนี่ยรู้สึกไง
รู้สึก
อย่ายองร้องไห้นะ อย่าห้ามนะ
รู้สึกดีอ่ะเขาไม่ถือตัวดีอ่ะ
ทำไมเขาต้องถือตัว
เขาไม่ถือตัวเลยเขาเรียกลุงทุกคำเลย
อ๋อปกติคนอื่นเรียกลุงน้อยว่าอะไร
ไอ้น้อยไอ้น้อย
ไอ้น้อย <laughs> เราทีรู้สึกยังไงมาอยู่ตรงนี้
ดีครับครอบครัวน่ารักดีครับ
เอ้ย
สุธีบอก
ใครน่ารักที่สุด
มาฮะ
อ่าขอบคุณค่ะ
<laughs>
จะบอกว่าร้านนี้คือเขารู้กันว่าอร่อยจริงๆอะไม่ต้องพูดเลยเยอะมันอร่อยมาก
เนี่ยมา
นะขอบคุณ
โอ้
เฮ้ยขอน้ำตาลหน่อย
โอ้
อะไร
ดูทีคำเตือนครั้งที่หนึ่ง อือหือ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ของเด็ดคืออันนี้เลยกินยัง โคตรอร่อยโคตรของโคตรอร่อยเลย
อร่อยจริง
อืมจะบอกว่าโบอ่ะอิ่มแล้วนะแต่ร้านนี้ทำให้โบแบบจุดประกายความหิวหมดอีกรอบ
ไปปู
กินนิดเดียวนะ
อืม
อ่ะแล้วตอนนี้คือเราก็เดี๋ยวทานกันต่อนะฮะและร้านถัดไปคือเราจะไปกินอะไรนะเธอ
ถิงถิงเป็นอาหารหวาน
ทิ้งทิ้งเป็นอาหารหวานนะครับเดี๋ยวเราไปกินร้านอาหารหวานแล้วก็เดี๋ยวเราก็จัดการอันนี้ให้เรียบร้อยนะฮะอ่าแล้วก็ถ้าใครอยากมากินตามนะครับก็สามารถที่จะสั่ง GrabFood ได้หรือว่าจะเข้ามาที่ร้านได้นะครับก็รัชดาซอยห้าไปสั่ง GrabFood สะดวกกว่านะครับ เร็วกว่าด้วย
เด็กบ้านผมเด็กบ้านผม โอเคค่ะไปเจอกันร้านต่อไปค่ะฟิม ทุกคนฝนเริ่มตกแล้วค่ะอันนี้คือข่าวร้ายของวันนี้อ่าเดี๋ยวเราไปดูร้านสุดท้ายคือร้านของหวานนะคะชื่อร้านถิงถิงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรไปเจอกัน เฮ้ยสุดยอดโคตรน่ากินเลยอะ บิงซูโอวัลติน เฮ้ยสุดยอดโคตรน่ากินเลยเราเข้าไปกันเลยไหม
ไปเลย
มาเลย และตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านถิงถิงปรบมือค่ะทุกคน จะบอกว่าร้านนี้พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยอบอวลไปด้วยกลิ่นอะไรแม่
โอ้ขิงค่ะ
หอมมากนะ
ชอบมากเลยขิง
กินเลย
ไปเลย
นี่คือบิงซูเดี๋ยวว่ามันจะละลาย <laughs> ทุกคนบิงซูไมโลค่ะ
บิงซู
ดูอยากให้ทุกคนได้รู้อยากให้ทุกคนได้ลอง
เออ
อืมโอ้โห อร่อยมากเลยอะเลย
ลองดูลองดู
หวานนุ่ม
มันชอบที่สุดคือใส่โอติน
อืมโอวัลตินไม่ใช่ผงโอวัลตินนะ
มันกรอบๆอ่ะ
อืมเอามันทำอะไรสักอย่าง
อืมเอาไปอบเหรอ
น่าจะไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะไม่รู้เหมือนกัน
ๆนุ่มๆอร่อย
อื ม
เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะเป็นผงโอวัลตินทุกคน
ร้อนๆมาสดชื่นเลย
โอ้โห
เฮ้ยมันกรอบๆอ่ะ
อ่าชื่นใจ
เอาจริงว่ากินข้าวเสร็จต้องกินของหวานจริง
ใช่
ถ้าเกิดเราไม่ได้กินของหวานมันรู้สึกยังไม่ยังไม่จบอ่ะ
ยังไม่สุด
ยัง
แต่ว่าถ้ากินของหวานต้องมาร้านบิงบิง
<laughs>
อยากช่วยโฆษณา ไว้ไปหน่อยบิงบิงอ่ะบิงบิงผิงผิงผิง
ชอบความที่แม่อยากจะช่วยแล้วแม่แบบ
มันอาจจะ
ร้านชื่ออะไร
หนิงหนิง
ถิงถิง
ถิงถิงเหรอ
อืม
อ๋อแล้วก็ผิงผิงอ๋อ
อืม
อันนี้คือเป็นชาไทยป่ะสุธีสั่งชาไทยไปใช่ป่ะสุธีราดไข่มุกให้ตากล้องสุดหล่อดูหน่อยฮะ
ใช่
ตากล้องสุดหล่อด้วยนะ
ผมรุดเลย
โอ้โห รั่วรั่วเลยทีเดียวเชียวอันนี้เป็นชาไทยแม่เคยกินชาไทยไหม
เคยกินทุกอย่างชีวิตผ่านอะไรมาเยอะ ทั้งร้อนและหนาว
อืม
โอ้โห ชาไทยโคตรอร่อยเลยอ่ะอันนี้เป็นเมนูใหม่ของเขา เขาบอกว่าต้องลอง เป็นบิงซูนมสดสตรอเบอรี่
โอ้โห
อืม
โคตรอร่อยอร่อยมากอ่ะทุกคนและอันนี้นะคะเป็นบัวลอยนมสดเป็นแบบร้อนนะคะ
น้ำเต้าหู้
อันนี้ของลุงน้อยแบบ
อือหือใครเคยกินแล้วถึงๆลองมาคอมเมนต์หน่อย ว่าเป็นยังไง โอเคเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมาก
เยี่ยมมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคค่ะจะบอกว่าวันนี้คือเต็มอิ่มมากนะสนุกมากๆเลยสนุกไหมสุธี
สนุกมากครับ
ครั้งหน้าอยากมาไหมคะ
อยากมาครับ
เออแม่ให้มาไหม
คงไปไม่ได้แล้วต้องถอยไม่ได้แล้วล่ะต้องมา
อ๋อแม่แม่ก็พูดต้องมาแค่นั้นพอก็ได้
มาค่ะ
เดี๋ยวเราขออนุญาตกินตรงนี้ให้หมดแล้วก็เดี๋ยวกลับไปที่บ้านกันต่อนะคะแล้วเดี๋ยวเรามีสิ่งดีๆมานำเสนอค่ะ เย้สำหรับใครนะคะที่อยากกินอาหารแบบพวกเราเราไม่อยากออกจากบ้านนะคะสั่งได้เลยค่ะที่ Grab Food นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีแคมเปญมหากิน Grab ทุกมื้อเพียงใส่โค้ด จี ยู Bonus ลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อสั่งขั้นต่ำสองร้อยบาทลดสูงสุดห้าสิบบาทใช้ได้ทุกร้านเลยใน Grab Food ค่ะเฉพาะชาว Grab Unlimited เท่านั้นนะคะทุกคนยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะทุกคนเพราะว่าเขายังมีโค้ดมาแจกอีกแค่ทุกคนใส่โค้ด จี ยู Mega ลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสั่งขั้นต่ำหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะลดสูงสุดหกสิบบาทแต่โค้ดนี้นะคะสำหรับร้านค้าที่ร่วมรายการแล้วก็ชาว Grab Unlimited เท่านั้นนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้สมัคร Grab Unlimited นะคะทุกคนง่ายมากๆเลยค่ะเพียงแค่เข้าแอป Grab Food ไปที่ไอคอนแพ็กเกจเลือก Grab Unlimited แล้วก็สมัครได้เลยค่ะพอสมัครเสร็จแล้วนะคะเราก็สามารถสั่งอาหารมากินได้เลยค่ะทุกคนสั่งง่ายๆเลยค่ะทุกคนแค่เข้า Grab Food เลือกไอคอนมาหากิน Grab ทุกมื้อแล้วสั่งได้เลยมาหากินทุกมื้อเวลาหิวเปิดแก๊ปกดแก๊ บแก็บเลย ต้องรีบหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าโปรนี้มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาถึง สิบแปด กันยา สองห้าหกห้า นี้เท่านั้นนะคะ เยี่ยม บ๊ายบาย คุณสดีคุณรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์นี้คะ เยี่ยม อะไรนะ
อย่าหาทำ